สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับอ๋อก็อยู่กับผมนะครับโบนัสเกมเมอร์นะครับเราอยู่ใน ศูนย์จุดสิบสามจุดศูนย์ Alpha Build สาม นะครับ ก็ขอโทษด้วยที่รีวิวช้ากว่าชาวบ้านชาวเมืองนะครับ วันนี้ไม่ธรรมดานะครับ เป็นแบบแสงเงานะครับ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาก็ไม่ได้อัดคลิปลงบ่อยเพราะว่าเปิดเทอมแล้วนะครับ อ่าอันนี้เป็น shader ของคุณอะไรนะ นี่ผมบอกว่าไม่ลง mod นะครับ ไม่ลง mod นะครับ เนี่ยครับ ไม่ได้ลง mod เลย อ่ะของคุณอะไรนะ ผมก็จำชื่อไม่ได้นะครับ ก็ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าผมก็ขอบคุณแล้วกันนะครับ อ่ามาดูของการตั้งค่านะครับ ก็เหมือนเดิมหมดเลยนะครับ เหมือนเดิม สกง skin ฮาโลวงฮาโลวีนก็เหมือนเดิมนะครับอ่ะภาษาก็ มันก็ bug ภาษาครับ มันชอบทัดคนเดียวนะครับ ก็เรามาดูโลกที่ผมเตรียมไว้เลยนะครับมันก็ขอบอกว่ามันจะเป็น shader นะครับ ก็ใครที่อยากได้ลิงก์เนี่ยก็จะทิ้งไว้ให้ใต้ใต้ล่างคลิปนะครับเล็ก test นะครับ เนี่ยครับก็มันจะแก้ bug อะไรก็ไม่รู้ครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้นะครับเป็นว่าก็ไปไปศึกษากันเดิม ทุกอย่าง แค่แก้ bug ครับ แก้ bug บางส่วนนะครับ ไม่ได้แก้ bug หมดเลยนะครับ นี่ก็เหมือนเดิม ทุกอย่างครับนี่ครับ shader นะครับ อ่า เรามาลองดูน้ำกับลาวากันเลย ผมว่าน้ำน่าจะเปลี่ยนนะเพราะผมเคยลองแต่ลาวาก็ยังไม่เคยลองนะอ่ะมันก็จะสวยนะครับน้ำนี่ครับ สวยอย่างนี้เลยนะครับ มันก็จะแหลกๆนิดนึงครับถ่ายถ่ายวิดีโอไปด้วยนะครับ ลาวาลาวาก็จะมีเงาทุกอย่างมันก็อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อืมนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ แบบใครที่ดูคลิปผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์นะครับ เพื่อรอคลิปใหม่จากผมนะครับ ออกสิ